เวียนหัวแล้วก็บ้านหมุน
อืม
บ้านหมุนแล้วก็วูบจะวูบแล้วบ้านหมุน
วูบบ้านหมุน
มาลองกินดูสักกล่องหนึ่งก่อน
ค่ะ
หลังจากกินไปได้สิบเม็ดมันก็ดีขึ้นหาย
อืม
ก็ยังกินอยู่เรื่อยๆ
แล้ว ห ห ตอนที่กินไป สิบ เม็ดเนี่ย อาการมันดีขึ้นยังไงบ้างคะ?
สิบเม็ดอาการก็รู้สึกว่าเดินได้
เดินได้
หลังจากที่นอนมาสองเดือนเต็มๆ
อ๋อ สอ สอง เดือนเต็ม ๆ นี่คือเดินไม่ได้เลย
เดินไม่ได้ไปไปห้องนงห้องน้ำไปอะไรไม่ได้ทั้งหมด
อืม
อาบน้ำตัวเองยังอาบไม่ได้เลย
จ้ะ
พอหลังจากกินได้สิบเม็ดก็รู้สึกว่าลุกเดินได้อะไรได้
อ้อ ลุกเดินได้
เพราะพอหลังจากนั้นก็กินไปเรื่อยๆก็ขับรถไปนาไปดูนาไปดูน้ำได้
อ๋อ สิบ เม็ดเองนะคะ
สิบเม็ด
โอ้โฮ สิบ เม็ดเนี่ยทำให้กลับมาลุกขึ้นเดินได้ไม่มึนไม่เวียนเนาะ
ไม่มึนไม่เวียน
อ้อ แล้วก็ตตอนแรกนี่คือเห็นบอกว่าขับรถไม่ได้เลยใช่ไหมคะ?
เลยดี ขับรถไม่ได้ไปไหนไม่ได้เดินเข้าห้องน้ำยังไม่ได้เลย
อืม จ้ะ พอทาน สิบ เม็ดเริ่มขับรถเองได้แล้ว
ขับรถเองไปไหนได้ไป
จ้ะ
ดูน้ำดูท่าดูนาได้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 ดีกว่าที่เราจะนอน
อืม
คุ้มอ่ะมันคุ้ม
ค่ะ ค่ะ
คุ้มกับเรา
มันคุ้มเนาะ
นอนอยู่
จ้ะ แล้วตอน ตอนแรกที่ฟังราคาอะค่ะ ลุง คุณลุงคิดว่ามันแพงไหม?
ฟังราคาทีแรกก็คือแพงนะ
<chuckles>
<laughs> เราหลังจากนั้นมาก็ลองดูว่าแพงแต่แพงก็ได้ผล
อา
ผมขนาดไปหาเฉพาะทางมาก็ยังไม่หาย
จ้ะ แล้วทำไมถึงตัดสินใจลองทาน เค โอ ดูอะคะ?
ก็ ลองดูว่ามันจะถูกไหมกับโลกของเราเนี่ยพอดีกินแล้วมันก็ถูกจริง
อืม จ้ะ เหมือนกับในคลิปที่คุณลุงเห็นเลยใช่ไหม
ก็เลย
ในคลิปวิดีโอ
ใจอย่างคลิปที่ลุงเห็นเลย
จ้ะ
มีอาการโคลงเคงค่ะ โคลงเคงมึนตึงที่บ่าไหล่ค่ะแต่ว่าพอทานยานี้มันก็คลายไปค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันรู้สึกทันทีเลยค่ะ
อืมสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ไว
เดือนแม่แม่เออสัมผัสได้
ค่ะ
เดือนหนึ่งค่ะแม่ เพราะว่าแม่เป็นมาหลายปีแล้วสามสามปีแล้วอ่ะ
เป็นมา สาม ปีแล้วช่วงที่มีอาการเวียนหัว
จ้าสามสี่ปีแล้ว
มึนหัว โดนโคลงเคลง ใช้ชีวิตยังไงคะ?
แม่ก็ไปหาหมอเนี่ยครั้งไหนก็หกร้อยห้าร้อยหกร้อยห้าร้อยก็ดำเนินชีวิตไปอย่างนั้นแหละแต่ก็ขอไหว้ภาวนานะขอให้เจอสิ่งที่ดีๆ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ก็เจอจริง
ค่ะ อ๋อ ก็เจอจริง ๆ ก็คือสินค้าตัวนี้เหรอคะ?
เออเจอจริงๆนะ ค่ะ เค โอ นี่แหละค่ะ
อืม อ
กินื
ม ค่ะ หลังจากที่เราได้ เอ่อ มีอาการดังกล่าว สาม ปี ก็ใช้ชีวิตลำบาก ก็คือไปรักษาทานมาหลายตัวแล้ว
ไปรักษา หาหลายตัว
ไม่ดีขึ้นใช่ไหมคะ?
ไม่ดีค่ะไม่ดี
อืม
บางทีก็เมาเป็นมากขึ้นอีก
ค่ะ ค่ะ
เออเราก็ทนเอาเอ๊ะมันก็ยังไงก็พักพักพักตอนมันแล้วแต่มาเจอนี้แหละ
อืม อืม หลังจากนั้นตัดสินใจลองทาน
นะ ตัดสินใจลองทานเนี่ย
พอตัดสินใจลองทานเรียกได้ว่าผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างคะ เล่าให้ท่านผู้ชมฟังนิดหนึ่งค่ะ
ผม ผมผลลัพธ์นี่ดีมากๆเลยค่ะมันจะหายเลยมันจะมันจะมันจะไม่เมามันจะไม่โคลงเคงเนี่ยคือว่ามันจะไปที่มันจะไปเลี้ยงส่วนที่ของเราเนี่ยที่หูที่
อืม น้ำในหูไม่เท่ากันเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอ
เลือดของเออเลือดของเราเนี่ยเออเลือดไปเรื่องสมองไม่พอเนี่ยของเราเนี่ยอูดีมากๆเลยมันจะไม่ตึงเลยมันจะไม่นี่เลยอ่ะแม่ว่าโอ
ค่ะ อืมก็เรียกได้ว่าผ่อนค้ลายมาก ๆเลย
ผ่อนคลายเลยอีกอย่างหนึ่งเราก็สายตาเราก็เออดีด้วย
อ๋อก็คือตอนที่มีอาการสายตาก็พร่ามัวลงด้วย
เออ เออผ้ามัวมันจะแบบว่ามันจะแบบโคลงเคงมันจะมึนๆตึงๆ มัว ๆ เนี่ย ๆ ๆเออ
อ่า มีภาวะมึนหัวเดินโคลงเคลงสายตาพร่ามัวใช้ชีวิตลำบากนะคะแต่หลังจากที่ทานผลิตภัณฑ์ตัว
อืมโอเค อืม ใช่เลยบาลำ
เค โอ ของเราอาการต่างๆหายหมดเลย
ค่ะ หาย
แล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ตั้งแต่ทานประมาณไปกี่เม็ดกี่แผงไปคะ
ประมาณกล่องเนี่ยนะแม่ว่านะเออ
หนึ่งกล่องนะคะทุกคน
หนึ่งกล่องเลย ของแม่นี่มันนาน เพราะว่ามันสะสมไว้เยอะอะเออ
อ่านะคะเพียงแค่หนึ่งกล่องเท่านั้นจากที่เป็นมา
นะเป็น ลเป็น ค่ะๆ ค่ะ
กี่ปี
โอ้โฮ สาม ปีสี่ปีมา
เป็นสามปีหนึ่งกล่องนะคะอาการเวียนหัวมึนหัวเดินโคลงเคลงสายตาพร่ามัวตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะผลลัพธ์
อืม ค่ะ ค่ะ ดีค่ะ ดีมาก ๆ เลย หาย <chuckles>
อาการดังกล่าวยังคงอยู่ไหมหรือหายไปแล้ว
หาย หายค่ะแต่แต่แม่ขอกินต่อเนื่องนั่นแหละแต่ขอ
หายหมดเลย อื
ขอกินไปเรื่อย
ม
ๆ นั่นแหละ
ชาตั้งแต่เท้าถึงถึงน่องนะ
ชาตั้งแต่เท้าตรงนี้ใช่ไหมคะ
ชาก็พื้นล่างเลยฮะ
อ่าฮะพื้นล่างถึงน่อง
แล้วขึ้นมาถึงน่อง
ค่ะ เป็นกี่ข้างเอ่ย
ทั้งสองข้างเลยครับ
ทั้งสองข้างเลยใช่ไหมคะ
ครับ
เป็นระยะเวลาเป็นแบบเนี้ยประมาณกี่เดือนคะ
ประมาณสักสี่ห้าเดือนแล้ว
สี่ห้าเดือนนะคะแล้วใช้ชีวิตแบบไหนคะ
อืม
ช่วงที่มันชาเนี่ยมันรู้สึกยังไงบ้างกับความรู้สึกเราอะคะ
โอ้โหมันทรมานมากเพราะว่านอนไม่หลับ
ค่ะ นอนไม่หลับหนึ่งเลยมีอาการนอนไม่หลับสองแล้วเป็นยังไงบ้าง การใช้ชีวิตเราเดินเราต้องใช้แบบไม้เท้าหรืออะไรไหมคะ
ใช้ใช้
ใช้เพราะว่า
กันพลาด
อือหือ แล้วมีอาการอะไรอื่นร่วมด้วยบ้างไหมคะนอกจากชาแล้วนอนไม่หลับ
ไม่ อืม
อืมแล้วก็เอ่อเห็นบอกว่าเหมือนมันมีอะไรแทงอยู่ที่ เดี๋ยวเล่าเล่าอาการนั้นให้ฟังนิดนึงค่ะ
น่าเมื่อ มันเวลาอยู่อยู่ดีๆคล้ายๆมีอะไรแหลมๆมาทิ่มที่เท้าเนี่ย
อืมหมายถึงว่าเท้าทั้งสองข้างเลย
จึ๊ก ช่างใช่ครับ
อืม ทรมานไหมคะช่วงที่มันทิ่มเนี่ย
แต่ว่าว่ามันทิ่มโดยที่ ไม่เลือกเวลาเลย
อ๋อ
เออแต่ว่าไม่ไม่ทิ่มตลอดนะ
ค่ะ ค่ะ
ทิ่มจึ๊กแล้วก็มันก็หายไป ก็ความหวังครั้งสุดท้าย
ความหวังครั้งสุดท้าย หมายถึงว่าเอ่อเห็นสื่อที่บุ๊กออกไป
<laughs> ใช่
ก็คือลูกค้าเขามีอาการเหมือนเราไม่ว่ามีจะมีอาการมือเท้าชาแขนขาอ่อนแรงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็เลยดูแล้วก็มั่นใจใช่ไหมคะหลังจากนั้นแล้วเราดูมากี่รอบเราถึงตัดสินใจสั่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ
ใช่ครับดู ดูครั้งเดียวเอาเลย
ครั้งเดียวเอาเลย
นะก็มันก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
ค่ะ ดีขึ้นเลย
จนถึงสิบเมตรสิบเมตรก็จะหายเลย
ดีขึ้นตั้งแต่สิบเม็ดแรก
ใช่สิบเมตรแรก
สิบเม็ดแรกก็คือพี่เดชาทานวันละกี่เม็ดคะ
เช้าเย็นวันละเม็ด
วันละสองเม็ดนะคะก็คือว่าทานเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งหลังอาหารนะคะ
วันละสองเม็ด หลังอาหารครับหลังอาหาร
ใช่ไหมวันละสองเม็ดนะคะ เพียงแค่สิบเม็ดอาการชามา ห้าหก เดือนนี่คือ
หายเลย
หายเลยนะคะทุกคนโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะนี่คือผลลัพธ์ที่ลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนะคะ
ครับ อืม
มา confirm ให้ทุกท่านแล้วนะคะ ว่า
นะ
เป็นอาการชาทั้งสองข้าง นอนไม่หลับ
สองข้างเลยครับสองข้างเลย
อืมนอนไม่หลับด้วย ห้าหกเดือน
ครับ
เพียงแค่สิบเม็ดเท่านั้นนะคะ ทุกคน
สิบเมตรสิบเมตรเองครับ
สิบเม็ดเนาะ
ครับ
การันตีได้เลยไหมคะว่าสินค้าตัวนี้ช่วยอาการชาได้ตรงจุดมากๆเลย
ใช่ครับการันตีครับ
อืมค่ะ
แน่นอน
ถ้ามีคะแนนให้เคโอ
ไม่งั้นผมจะจะพูดทำไมนะฮะ
อ่าฮะ
นะ
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่ดีผมก็ไม่พูด
อืม แต่ว่านี่เรากินเอง เราก็อยากแชร์ประสบการณ์สำหรับคนที่มีอาการเหมือนเรา
นะ อืม ผมว่า
ค่ะ
คนที่รู้ผลเนี่ย
ค่ะ
จะต้องพูดความจริง
อ่า ใช่ใช่ใช่ค่ะ
นะไม่จริงไม่พูด
มึนมันจะไอ้ท้ายทอยนี่มันจะหนักเลยข้อบ่าไหล่นี่นะมันจะหนักตึงตึงมึนสลึมสลืออย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมตึงอืม อ๋อค่ะ
แล้วก็ นอนนี่ก็คือตะแคง ตะแคงขวาอย่างเดียวอยู่สามเดือนน่ะพูดถึงตะแคงขวานี่นะ
โอ้โฮ ค่ะ
หงายก็ไม่ได้ตะแคงซ้ายก็ไม่ได้
เออ อืม
จะเงยจะก้มคือคือไม่ได้สักอย่างเลยอะค่ะ
ทำอะไรไม่ได้เลย ก็คือต้องนอนนิ่ง ๆ
นิ่งๆค่ะแล้วก็ถ้าสมมติว่าเราเราเปลี่ยนท่าปุ๊บนี่มันมันก็จะเวียนแต่ของแม่นี่มันเป็นถึงขั้นว่าปั่นเป็นลูกข่างเลยอะ
อืม โอ้โฮ
มัน
เป็นหนักแล้ว
หนักเลยค่ะบ้านหมุนคือเป็นลูกข่างเลยค่ะก็เลยว่าเออค่อนข้างหนักแล้วอ่าก็ลองว่าเออลองลองกินดูเงี้ย
ค่ะ อืม อือฮึ
ตอนแรกก็จะยืมของพี่มาก่อนอ่ายืมมาก่อนสองเม็ดก็ลองมาสองเม็ด
อืม ๆค่ะ
ปรากฏว่าพอตื่นเช้ามาไอ้ไอ้ตรงไอ้ข้อบ่าไหล่มันจะคลาย
อ
ค่ะกล้ามเนื้อตรงนี้มันจะคลายก็ก็ต่อเนื่องแค่แค่สองวันค่ะใช้ไปสี่เม็ดนี่ก็คือคลายเลยกล้ามเนื้อนี่คลายเลยสุดยอดเลยไป
ืม อือฮึ โอ้โฮสุดยอดมาก ๆเลย
<chuckles> เออแต่เออเราก็มียังไงอ่ะจะเข้าห้องน้ำห้องท่าอย่างเงี้ยมันก็แบบเออแค่ว่าตั้งสติสักนิดนึงก็ค่อยไปจะขับมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เลยค่ะต้องโอ้ต้องใช้สติมากๆเลยอะค่ะ
อือฮึ ค่ะ ตอนนี้ขับได้ไหม?
ชีวิตประจำเปลี่ยนได้แล้วค่ะ
ขับได้นะคะ
ได้
ประทับใจไหมคะกับสินค้า เค โอ
มากมากค่ะ
อุ๊ย มาก ๆ เลยนะคะ
<chuckles>
ใครที่ดูอยู่หรือว่ายังลังเล ยังต้องลังเลอีกไหมคะ?
รีบตัดสินใจเลยค่ะ
นี่นะคะ รีบตัดสินใจกินก่อนก็หายก่อนแค่นั้นเองเนาะ
ใช่ใช่
อืม หลายคนก็แบบลังเลจะดีจริงไม่ดีจริงนะคะ แต่นี่นะคะเสียงยืนยันนะคะ บอกว่าไม่ต้องลังเลแล้ว กินก่อนหายก่อนได้สุขภาพก่อน
มันตึงบ่าไหล่ขึ้นไปบนสมองแล้วก็มันเหมือนกับ มันเหมือนกับศีรษะนี่บวม
อ
มันืจะปวดเต้นตุบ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 เลย
ม อ๋อ
เวลามันปวดนะโอ้ทรมานคิดว่ายังไงก็คงคงจะหายาก
อืมค่ะ
ทดลองหลายยี่ห้อแล้วมันก็
อืม
ไม่ดีขึ้นก็คิดว่าเออลอง
ค่ะ
เห็นว่ามันมันเหมือนกับที่เราเป็น คือบางทีมันเป็นมากมันเบลอแล้วก็
อืม ค่ะ
มันบางทีมันไอตาผ้ามัวแล้วก็อะไรเราเป็นเวียนหน้าด้วย
ค่ะ
ลักษณะนั้นก็เลยเออ
อืม
มันตรงกับที่หลวงพ่อเป็นตัดสินใจ
อ๋อเป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่ลองทานเห็นว่าเห็นผลไวมาก
พอเหตุการณ์แค่เม็ดเดียวเม็ดแรกแค่นั้นแหละ
ค่ะ
ปรากฏว่ามันเบาลงเบาลงภายในประมาณสองชั่วโมงนี่ปรากฏว่ามันหายปกติไอ้ยา
โอ้โฮ
มันอะไรนักหนาทำไมมันดีที่ยาเลยอันนี้ไม่มีการว่าจ้างนะเพราะว่าหลวงพ่อเคยทานยาตัวนี้มาแล้วได้ผลก็อยากจะเผยแพร่ว่าของดีอยากไม่อยากจะเอาไว้ทานคนเดียวอยากจะให้คนที่เป็นเหมือนหลวงพ่อนี่
ค่ะ ค่ะ
ไปทานแล้วจะหายไม่จะได้บุญต่อๆกันไป